สวัสดีครับ
แต่เรื่องที่น้องปรางเดินเข้ามาในป่าคนเดียวแบบนี้
วันนี้นะครับช่วงบ่ายนะครับเราจะมาลองทดสอบ พัดลม
น้องปรางต้องชี้แจงพี่
นะครับว่า พัดลมใช้งานอยู่ดีแล้วใช้งานไม่ได้
คือ
นะครับก็
ปรางเห็นคุณพ่อกับพาหนอนสีเข้ามาแค่สองคน
เราจะมาดูว่า สาเหตุ นะครับที่เกิดขึ้น
กลัวคุณพ่อจะเป็นอะไรไปกลางป่า
เกิดจากอะไร
หรือถ้าเจอพวกโจรก็อาจจะถูกทำร้าย
นะครับ ซึ่งเครื่องมือที่ควร
ปรางก็เลย
เดินตามเข้ามาแบบนี้
จะมีนะครับที่สำคัญก็คือเป็นในส่วนของมัลติมิเตอร์นะครับซึ่งเราจะใช้
มันก็เหมือนอยู่กลางป่าแบบนี้ไง ใช่ไหม
หลักการนะครับการตรวจสอบค่าการต่อเนื่องซะก่อนนะฮะ
ปราง
เพื่อที่จะเห็นว่า
คราวหน้าคราวหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะคะ
มิเตอร์มันสามารถตรวจเช็คได้นะครับระหว่างว่าสายไฟนะครับว่ามันสามารถที่จะ
ถ้าพี่ไม่ทำขึ้นมาน้องปรางจะเป็นยังไง ถ้าน้องปรางเป็นห่วงคุณปรางอาทิตย์
เชื่อมต่อกันหรือไม่ นะครับจากนั้นเราค่อยไปตรวจสอบในส่วนของ
บอกพี่ หรือไม่ก็บอกคนอื่นที่เขาพอจะช่วยได้
ชุดสวิตช์ นะครับแล้วก็ในส่วนของ capacitor นะครับ แล้วก็ค่อยไล่ไปในส่วนของชุ
เราอยู่ของตัวเองให้รอดก่อนเถอะ อย่าทำอะไรเกินคนนะคะ
ดมอเตอร์นะครับ ชุดมอเตอร์ก็จะมีชุด <coughs> ขดลวด นะครับในชุดขดลวดก็จะ
ถ้าน้องปรางไม่เชื่อฟังพี่
มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญที่ทำให้
พี่จะส่งน้องปรางกลับกรุงเทพ
พัดลมเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ก็คือเทอร์โมฟิวส์นะครับเดี๋ยวเราค่อยมา ชมวิธีการนะครับว่าการตรวจเช็คตรวจวัดกันอย่างไรนะครับ
ปรางขอโทษค่ะพี่ตัวใหญ่ ปรางก็แค่เป็นห่วงคุณพ่อ